ครับผมเขยเมืองแพร่ยากจนคนหากินหมานสวัสดีครับท่านผู้ชม เรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับเมื่อกี้เจ้ามะนาวไม่มีน้ำนะครับครูใส่อยู่ครับ เนี่ยครับผมมาต่อ ทำงานบ้านป้านะฮะเลยต่อทิ้งเอาไว้ครับ ได้ยินเสียงครูเสียดายครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าไอตัวติดนี่มันไม่ใช่ครับ โอ้ โอ้กบตัวใหญ่ครับ ดูครับนะครับ ติดนะครับ เจ้ามะนาวไม่มีน้ำนะครับผม เป็นนกต่อนะครับ นกต่อลูกป่าร้อยครับผม พี่ชายนะครับส่งมาให้นะครับ พี่ชายคนหนึ่งนะครับ ส่งมาให้ฮะ แลกกับเจ้าเหาะคูนะครับ เนี่ย ส่งมาเมื่อ2 วันแล้วครับ แต่ว่าผมไม่ได้เอามาต่อนะครับ พอดีว่าเอาเจ้าเลมโบ้ของพี่ชายคนหนึ่งนะครับ ผมอยู่บ้านตุ้งโฮงเอาออกนะ แต่มาวันนี้ครับมาทำงานผมก็เลยเอามาขึ้นด้วยครับ เรียบร้อยแล้วครับ อยู่สูงสักหน่อยครับ อาจจะมองไม่เห็น นู่นครับ สูงสักหน่อยเอาละครับเดี๋ยวเอาลงมาให้ชมกันครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเมียครับ ถ้าไม่พลาดนะฮะ น่าจะเป็นตัวเมียครับผม เสร็จแล้วครับ เรียบร้อยครับเจ้ามะนาวไม่มีน้ำครับผมเล่นดีครับ ตัวนี้ โอ้คารมใช้ได้เลยครับ ขอบคุณพี่ชายครับที่อยู่กรุงเทพนะครับผมเรียบร้อยแล้วครับพี่ เจ้ามะนาวไม่มีน้ำนะครับ ผมชอบเลยครับ ผมนกเสียงเล็กครับ ดึงนกดีครับ เล่นคารมโอ้เจ๋วเลยครับผม สุดยอดครับนกต่อตัวนี้ครับ นกต่อตัวใหม่ของค่ายนะครับ ผมค่ายเขยเมืองแพร่นะฮะ เจ้ามะนาวไม่มีน้ำนะครับ ผมแกตั้งชื่อมาว่าอย่างนั้นนะฮะเอาละครับเดี๋ยวแป๊บเดียวครับเอาลงให้ชมฮะ สักครู่ครับผม นี่ครับท่านผู้ชมครับ ไม่ให้นุ่นเรียกเสียงใหญ่ดีครับ เมื่อกี้มีตัวหนึ่งมันเข้ามาพร้อมกันกับตัวนี้นะครับไอตัวนี้โดดก่อน มันตัวนั้นทั้งขัดทั้งหนุนนะครับ แต่ว่าบางๆครับ บางๆแต่มีขัดมีหนุนครับ ตัวนี้ครับโอ้โห เจ๋วครับเป็นลูกป่าร้อยนะครับ นกต่อตัวใหม่ ของเขยเมืองแพร่นะครับ ผมเจ้ามะนาวไม่มีน้ำนะครับ พี่แกตั้งชื่อมาอย่างนั้นนะครับ ขอบคุณมากครับผมพี่ชายอีกหนึ่งคนนะครับ ที่อยู่กรุงเทพนะครับ แลกกันกับเหาะคูครับ เฉลยเหาะคูเฉลยของชบาแก้วนะครับ ผม หลายท่านอาจจะถามครับผมชบาแก้วไปไหนนะครับ ผมขายไปแล้วนะครับ คือมีคุณพ่อท่านหนึ่งครับ คุณพ่อไพฑูรย์นะฮะอยู่ที่ ศรีสะเกษครับผม แกเปิดราคามาให้ผม5,000ครับ ผมก็เลยขายไปให้แกแล้วนะครับ เจ้าชบาแก้วนะครับ ผมขายไปแล้วนะครับ ขายไป หลายวันแล้วนะครับ แกเปิดมาในราคา5,000ครับถ้าเป็นท่านผู้ชมจะเอาไว้ไหมครับ ก็ต้องขายครับผม ผมก็เลยขายครับ ตัวนี้ผมไม่ได้ซื้อมานะครับ นกต่อตัวนี้ แลกกันกับเหาะคูนะครับ บางคนว่าเอ้ยโม้หรือเปล่าเหาะคูแต่ผมเจอจริง ๆ นะครับ ได้มาจริง ๆ ครับ ท่านจะไม่เชื่อหรอกครับว่า นอกจากท่านจะได้เจอกับตัวเองนะครับ ผมนกเหาะคูนะ ยังไงครั้งหนึ่งในชีวิตครับ ผมก็ได้พิชิตมาแล้วครับผม เหาะคู่สร้อยรอบคอเทพพนมนะครับ อย่างที่ว่าเนาะ ผมบางครั้งมันก็ยังว่าแหละ หมานนกมงคลนะครับ บางคนก็ต่อมาทั้งชีวิตครับ ไม่เคยเจอเทพพนมสร้อยรอบคอนี่ก็ยังไม่เจอนะครับ เอาละครับผม เดี๋ยวให้ดูพร้อมกันครับผม เชลยเป็นยังไงนะ โอ้ สวยงามครับ น่าจะเป็นตัวเมียหรือเปล่า เดี๋ยวปลดออกมาให้ชมกันครับ นกตัวนี้เป็นตัวเมียจริงๆครับท่านผู้ชม แล้วก็มีหาง 13 เส้นนะครับ มีหางอยู่ 13 เส้น มีหาง 13 เส้นนะครับ นกตัวนี้ โอ้ ผมถือกล้องคนเดียว ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาด้วยครับ เพราะว่าไม่ได้ตั้งใจจะมาถ่ายทำนะครับ เอาตัวนี้มาขึ้นเฉยๆนะครับ เอามาขึ้นดูครับ หาง 13 เส้นครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมมั่วอีก เดี๋ยวผมจะนับให้ดูครับ แต่ว่าเป็นตัวเมียนะ ตัวนี้เป็นตัวเมีย แต่ว่าผมจะปล่อยไปนะครับ ผมจะปล่อย จะไม่เอา เพราะเป็นตัวเมียครับ ให้เขาไปผสมพันธุ์ต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะนับให้ดู เดี๋ยวหาว่าผมมั่วนะครับ เพราะว่าผมถ้าไม่เห็นหรือไม่ได้ยินผมจะพูดไม่ได้นะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ รอสักครู่ โอ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 ครับ มี 13 เส้นจริงๆนะครับ นกตัวนี้ เพราะว่าผมนับแล้วนะครับ เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 เอา หลุด หลุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 ครับ เป็น 13 เส้นจริงๆครับ นกตัวนี้ เมื่อกี้มันหลุดไป มันขาดไปเส้นหนึ่งครับเมื่อกี้ เอาละครับ หาง 13 เส้นนะครับผม โดย เจ้ามะนาวไม่มีน้ำนะครับ เรียบร้อยแล้วครับผมเป็นนกต่อที่นิ่งแล้วนะครับ ตัวนี้มืออาชีพแล้วนะครับ พี่แกบอกนะฮะ มืออาชีพแล้วครับ ผมเป็นนกเสียงเล็กครับคันลมโอ้ใช้ได้เลยครับ ถือว่าภูมิใจนะฮะ นี่ครับมาแทนเจ้าชบาแก้วนะครับ ตัวนี้ครับ ผมขายไปแล้วนะครับ ผมเจ้าชบาแก้วนะครับ ผม พ่อไพฑูรย์นะครับ อยู่ศรีสะเกษนะครับ ซื้อผมไป แกเปิดราคามาให้ผมเลยครับ5,000ครับตัวนั้น ผมก็โอ้ขายเลยครับ คือนกต่อนกฝึกต่อเนี่ย ได้เชลยมาประมาณ10กว่าตัวเนี่ยครับ ราคาได้5,000ถือว่าสูงมากนะครับ ถือว่าสูงมากเลยนะครับสำหรับผมแต่คนอื่นผมไม่รู้ครับ เอาละครับผมไปครับท่านผู้ชม ตรงตัวนี้ผมจะปล่อยนะครับ ผมจะไม่เอา เพราะว่ามันเป็นตัวเมียครับ เป็นตัวเมียตัวสั้นครับหางสั้นนะครับ แล้วก็แต่ว่าแข้งอะไรแข้งก็ใหญ่อยู่ครับ ก้อยอะไรก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่า ตัวเมีย100%ครับตะเกียบตูดอ่อนยวบยวบยวบนะครับ อ่อนยวบเลยนะครับ นี่ครับมันดูไม่ยากครับ ดูไม่ยากครับตัวเมีย แล้วมาถึงมันก็ไม่คูด้วยครับ ถ้ามันคูก็ยังสงสัยอยู่นะตัวนี้ไม่คูครับ แต่อีกตัวหนึ่งโอ้อยากได้ตัวนั้นครับ เป็นนกเสียงที่แบบเสียงกลางขึ้น นะครับ มีขัดมีหนุนเอาละครับ ผมใครสำหรับท่านไหนที่ชอบ คลิปของเขยเมืองแพร่นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ และท่านอย่าลืมกดกระดิ่งครับ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ที่ผมเอาลงนะครับผมไม่แน่ครับผมอาจวันข้างหน้านะครับ ผมอาจจะมีนกต่อแบ่งครับ แต่ไม่ใช่ตัวนี้นะฮะ เพราะว่าตัวนี้พี่ชายเขาให้มาครับแลกกับเหาะคูนะครับ ตัวนั้น นะครับ มันเหาะคูจริง ๆ ครับผม ถึงแม้ผมไม่มีพยานยืนยันอะไรนะครับ แต่ ฟ้าดินเป็นพยานได้ครับ เอาละครับ ผมไปกันครับ เอาครับ ไปหนู ไปหนู ไปแล้วครับ เห็นไหมฮะ มันหาง13เส้นจริงๆนะครับ ถ้าเกิดผมปล่อยไปหรือว่าผมไม่ได้นับให้ดูเนี่ย ก็จะหาว่าผมมั่วอีกเพราะว่าคนไม่เชื่อก็มีครับ คนเชื่อก็มี ถ้าคนรู้จักผมดีเขาก็จะรู้ว่าผมเป็นยังไงนะ เอาละครับ ไปครับสำหรับคลิปนี้ครับผมต้องขอลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ